เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ตอนเจ้าจอมเมืองฝรั่ง เจ้าจอมเนล ซึ่งเรื่องราวของเจ้าจอมข้าบาทบริจาริกาฝ่ายในของสยามนั้น ทางทีมงานช่อง KANA LAB ได้เคยเล่าถึงไว้หลายท่านแล้ว วันนี้จะขอนำเรื่องราวของเจ้าจอมเมืองฝรั่ง ผ่านสายตาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชซึ่งท่านได้เล่าถึงเรื่องราววีรกรรมชีวิตอันแสนจะผาดโผนของเจ้าจอมเมืองฝรั่ง ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจและสนุกสนาน จึงจะขอมานำเสนอไว้ณที่นี้ ดังนี้ ซึ่งเจ้าจอมที่จะกล่าวถึงในวันนี้ คือเจ้าจอมเนลแห่งพระราชสำนักอังกฤษ เจ้าจอมเนลนั้นมีรูปโฉมงดงามนัก ถึงกับกวีมีชื่อในขณะนั้น คือกวีไดรเดนได้พรรณนาความงามไว้ว่า เธอมีใบหน้ารูปไข่ ผิวพรรณสดใส ในตาสีน้ำตาล คิ้วดกสีน้ำตาลแก่ ปากล่างเต็ม แก้มเป็นพวง และเวลายิ้มก็มีลักยิ้มขึ้นทั้งสองข้าง ซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องราวของเจ้าจอมเนล หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชยังได้กล่าวไว้อีกตอนหนึ่งว่า ในกระบวนพระเจ้าแผ่นดินในโลกที่มีบาปริจาริกา หรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าเจ้าจอมเป็นจำนวนมากนั้น พระเจ้าชาที่สองแห่งเมืองอังกฤษก็เห็นจะได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินชั้นนำพระองค์หนึ่ง พระเจ้าชาที่สองนั้นเสวยราชอยู่ที่กรุงอังกฤษ เห็นจะราวๆในสมัยของพระเพทราชาครองกรุงศรีอยุธยา พระราชวังที่โปรดปรานของพระเจ้าชาอยู่ที่นอกกรุงลอนดอนนั้นเรียกว่าแฮมป์ตันคอร์ต ซึ่งเดี๋ยวนี้เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ ผู้เขียนหมายถึงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเคยไปดูเมื่อยังเด็กๆ ได้เข้าไปในห้องส่วนพระองค์ของพระเจ้าชาห้องหนึ่ง ห้องนั้นใหญ่โตสมควรแก่ที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน แต่ผนังห้องนั้นทั้งสี่ด้าน ตั้งแต่เพดานจนเกือบจะรดพื้น ติดรูปสตรีสาวๆสวยๆเต็มไปทั้งนั้น ไต่ถามตาแก่คนเฝ้าพระราชฐานแกดู แกหัวเราะตอบว่ารูปภาพทั้งหมดนั้นเป็นภาพของเจ้าจอมของพระเจ้าชาลทั้งสิ้น ซึ่งกฎหมายเมืองอังกฤษในขณะนั้นก็เหมือนในขณะนี้ คืออนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยาได้แต่คนเดียว พระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ได้ยกเว้น พระเจ้าชาลจึงมีพระมเหสีได้แต่พระองค์เดียว แต่เจ้าจอมทั้งหลายทั้งปวงบรรดาที่มีอยู่นั้นก็ไม่ได้ปิดบัง แต่เปิดเผยเป็นที่รู้กันไปทั่วประเทศ ชั่วแต่ว่าพระราชโอรสที่เกิดจากเจ้าจอมมารดาต่างๆนั้น ไม่ได้รับการยกย่องเป็นเจ้าในราชตระกูล คงเป็นเจ้าแต่พระราชโอรสธิดาที่ประสูติจากพระมเหสี แต่ถึงกระนั้นพระราชโอรสหลายพระองค์ก็ได้รับการสถาปนาให้มียศเป็นขุนนางชั้นดยุค เช่นดยุคแห่งพอร์ตสมัธเป็นต้น ซึ่งพระมเหสีของพระเจ้าชาร์ลที่สองนั้นทรงมีพระนามว่าพระนางคาทารีน ก็เห็นจะต้องเป็นขัตติยราชนารีที่มีน้ำพระทัยดีไม่ขัดขวางพระสวามี เช่นที่มีเรื่องเล่าว่าในเช้าวันหนึ่ง พระนางคาทารีนได้เสด็จเข้าไปในห้องบรรทมของพระเจ้าชาร์ลแต่เช้า เจ้าจอมที่รับราชการอยู่ในพระที่แห่งนั้น เมื่อเห็นพระนางเสด็จมาโดยกระทันหัน ก็รีบหลบออกไปเสียนอกห้อง แต่มีเวลาเพียงจะหลบไปได้แต่ตัว เสื้อผ้าและรองเท้ายังถูกทิ้งไว้เป็นประจักษ์พยานอยู่ที่ข้างพระที่บรรทม พระมเหสีก็ไม่ได้ตรัสว่าอย่างไร เมื่อตรัสกับพระสวามีด้วยเรื่องธุระที่เสด็จมาเสร็จแล้ว จึงมีรับสั่งอย่างเป็นห่วงว่า หวังว่าแม่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ แกจะไม่เป็นหวัด เพราะต้องวิ่งออกไปตัวเปล่า อีกทั้งพระเจ้าชาร์ลที่สองแห่งเมืองอังกฤษนั้นทรงได้ชื่อว่ามีเจ้าจอมมาจากที่สูงสุดและต่ำสุดในแผ่นดิน เจ้าจอมที่ยังมีชื่อปรากฏมาจนทุกวันนี้คือ เจ้าจอมเนลกวิน มีอาชีพเมื่อก่อนเป็นเจ้าจอมนั้น เป็นหญิงขายส้มอยู่ในโรงละครในกรุงลอนดอน เจ้าจอมเนลนั้นเกิดที่โรงขายเหล้า มีมารดาเป็นเจ้าของร้าน และมีชื่อว่าเป็นผู้ที่เสพสุราบรั่นดีได้ถึงวันละ 20 ขวด และคุยว่าจะดื่มอีกเท่านั้นในวันเดียวกันนั้นก็ยังได้ เจ้าจอมเนลเริ่มขายส้มในโรงละครเมื่ออายุได้ 13 พออายุ 14 ก็ให้รู้สึกอึดอัดในพรหมจรรย์ พวกละครซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้ชายเป็นส่วนมาก ก็ช่วยกันแก้ไข ให้บรรเทาความอึดอัดในพรหมจรรย์นั้นลงไปได้บ้าง เจ้าจอมเนลก็เลยได้เลื่อนฐานะจากเด็กขายส้มในโรงละครขึ้นเป็นตัวละคร จนต่อมาหลังจากที่พระเจ้าชาร์ลที่สองได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อมาทอดพระเนตรละคร ได้เห็นรูปโฉมของเนลกวิน ก็จึงต้องพระทัยได้รับตัวกลับไปที่พระราชวังด้วย ซึ่งในบรรดาเจ้าจอมทั้งหลายของพระเจ้าชาร์ลส์ที่คนอังกฤษรักมากที่สุดเห็นจะได้แก่เจ้าจอมเนลเป็นแน่แท้ ถึงในปัจจุบันนี้ถ้าหากคนอังกฤษมีเรื่องที่จะพูดถึงเจ้าจอมเนลก็พูดถึงด้วยความเอ็นดู ทั้งนี้เพราะเจ้าจอมเนลเป็นคนไม่ลืมตัว และเป็นตัวของตัวเองตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำโดยเปิดเผย มีความกล้าหาญ และมีวิธีการที่จะกระทำการบางอย่าง ซึ่งถ้าคนอื่นกระทำจะต้องมีผู้เห็นว่าเป็นผิด นอกจากนั้นเจ้าจอมเนลยังเคยได้มีชีวิตคลุกคลีมากับคนชั้นต่ำเป็นจำนวนมากในกรุงลอนดอน เป็นคนเดินถนนคนเดียวที่ได้เข้าไปอยู่ในฐานะใกล้ชิดพระเนตรพระกรรณแห่งพระเจ้าแผ่นดิน คนฐานะเช่นเดียวกับเจ้าจอมเนลที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปถึง จึงพากันนิยมในฐานที่เป็นตัวแทนของตน ซึ่งความดีความชอบของเจ้าจอมเนลอย่างหนึ่ง ก็คือความเป็นตัวของตัวเองดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ลาภยศสักการะไม่ทำให้เจ้าจอมเนลเปลี่ยนแปลงไปได้เลย พระเจ้าชาร์ลส์พระราชทานบ้านช่องให้เจ้าจอมเนลใหญ่โต และจ่ายเงินเลี้ยงชีพให้ปีละ 5,000 ปอนด์ ซึ่งนับว่ามากมายหนักหนาในสมัยนั้น เงินนี้จ่ายจากงบประมาณแผ่นดินซึ่งตั้งไว้ในรายการราชการลับ แต่พระเจ้าชาร์ลที่สองนั้นทรงใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย บางครั้งก็จ่ายให้ไม่ได้ เพราะเงินคงคลังไม่มีเหลือ แต่เจ้าจอมเนลก็ไม่ว่าอะไร เพราะเคยจนมาแล้ว ทั้งนี้ยิ่งทำให้พระเจ้าชาร์ลที่สองยิ่งโปรดปรานเจ้าจอมเนลมากขึ้นไปอีก ซึ่งมีครั้งหนึ่ง มีเจ้าจอมอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีกำเนิดเป็นผู้ดีมีตระกูล ได้แสดงกริยารังเกียจเจ้าจอมเนลผู้มีกำเนิดต่ำกว่า แต่เจ้าจอมเนลกลับไม่ถือสา วันหนึ่งพบกันจังหน้า เจ้าจอมเนลก็ตบไหล่เจ้าจอมคนนั้นในฐานเพื่อน แล้วก็ปรารภเป็นคำสุภาษิตว่า คนที่แย่งอาชีพกันนั้น ก็ย่อมจะไม่รักกันเป็นธรรมดา ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมถึงความหมายว่า เมื่อเป็นเจ้าจอมเหมือนกัน ก็ย่อมมีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือไม่ชอบกัน ไม่รักกันเป็นธรรมดา และยังมีตัวอย่างการกระทำของเจ้าจอมเนล เจ้าจอมในพระเจ้าชาร์ลที่สองแห่งเมืองอังกฤษ ที่คนอื่นไม่สามารถกระทำได้ คือวันหนึ่งเจ้าจอมเนลได้เลิกกระโปรงชั้นในให้ราชทูตเมืองฝรั่งเศสดูต่อหน้าที่นั่ง ทีละชั้น ทีละชั้น ไปจนครบจำนวนกระโปรงชั้นใน การกระทำเช่นนี้หากเป็นคนอื่นก็จะต้องถูกหาว่าหยาบคาย เสียมารยาท แต่เนื่องด้วยเจ้าจอมเนลมีวิธีการเป็นพิเศษ ราชทูตของฝรั่งเศสถึงกับรายงานไปยังกระทรวงต่างประเทศของตนว่า ไม่เคยเห็นอะไรที่มีความงดงามสะอาดและน่าดูไปกว่าครั้งนี้ และในสมัยนั้นความรู้สึกของราษฎรอังกฤษเกลียดชังพวกถือศาสนาแคทอลิกมาก เจ้าจอมคนหนึ่งชื่อดัชเชสแห่งพอร์ตสมัธถือศาสนานี้ เวลาขึ้นรถไปไหน ราษฎรก็พากันวิ่งตาม ห้อมล้อมรถแล้วด่าว่านางโสเภณีแคทอลิก วันหนึ่ง เจ้าจอมเนลขึ้นรถไปกิจธุระส่วนตัว ราษฎรเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเจ้าจอมคนที่ถือแคทอลิก จึงพากันรุมล้อมรถแล้วด่าว่าตามเคยว่านางโสเภณีแคทอลิก แต่เจ้าจอมเนลกลับโผล่หน้าออกมาให้คนเห็น แล้วร้องตอบออกไปว่า ไม่ใช่ ฉันเป็นโสเภณีโปรเตสแตนต์ต่างหาก เรื่องนี้ทำให้คนรักเจ้าจอมเนลกวินมาก และสุดท้ายนี้หลังจากที่พระเจ้าชาร์ลที่สองสวรรคตแล้ว เจ้าจอมเนลถึงแก่กรรมลงเมื่ออายุได้ 37 ปี ซึ่งในขณะที่ตายนั้นก็เป็นเศรษฐี และตายด้วยโรคที่ฝรั่งเรียกกันว่า occupational disease ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า โรคอันเกิดจากอาชีพ นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง KANA LAB กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ